สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ รายการแรกนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะ แหวกม่านนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อสงวนนะครับวัดไผ่พันมือนะครับ นี่นะ อันนี้เนื้อหานะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับรายการที่หนึ่งนะ นี่ครับติดรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อสงวนนะครับ วัดไผ่พันมือนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับรายการที่หนึ่งนี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จกุวัสตือนะครับ นี่มีคราบกุอยู่นะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะเห็นคราบกุนะครับ นี่ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ เห็นคราบกุบางๆนะครับติดๆอยู่เนี่ยนะ นี่นะเอกลักษณ์ตรงนี้จะมีแบบมีหู หรือว่า ติ่งหูนะ ย้อยลงมานะครับนี่ครับ นี่ครับ สภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมเลยนะครับตรงนี้นะครับ รายการที่2นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับตรงนี้นะ เผื่อพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับ โกวัสตือนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่3นะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ3ชั้นนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ ด้านหลังจะเป็นตาแผ่นดินนะฮะ องค์นี้สภาพมีซ่อมมุมล่างนี่นะครับ แต่ไม่มีหักนะครับมีแต่ ซ่อมตรงมุมนี้นะครับ เดี๋ยวเจ้าของเก่านี่เอากาวติดไว้นะ เห็นเนื้อหามวลสารเลยครับ องค์นี้มีซ่อมข้างล่างนะครับองค์นี้เอาแค่200 บาทพอนะครับองค์นี้นะ หลังตาเป็นดินนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่4นะฮะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์พระประธานปกโพนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ ออกประมาณปี 2500 นะครับ นี่นะ พิมพ์พระประธานปกโพนะครับ หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ ปี 2500 นะครับพระส่วนใหญ่ปีนี้จะแช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะหน้าตาติดชัดเลยนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับรายการนี้นะครับ องค์นี้เปิดไปที่300 บาทนะครับ พิมพ์พระประธานปกโพนะฮะ จะมีแบบไม่มีโปไม่ขอไปนะไม่มีโพไอโพก็มีนะ จะเป็นแบบตรงนี้เรียบๆนะแต่ถ้าเป็นปกโพนี่จะหายากกว่านะ พิมพ์ปกโพจะหายากกว่าไม่มีโพนะฮะ300 บาทนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ ต่อมานะครับรายการที่5นะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ กูวัดดักขโนนนะครับ หลวงปู่อยู่นะครับปลุกเสกนะครับ นี่นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับรายการนี้นะครับ รายการนี้เอาแค่200 บาทพอนะครับตรงนี้ เป็นพิมพ์9ชั้นหูใบ4นะครับ200 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการที่6นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ พระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะมีคาบกุด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ สภาพสวยนะฮะ300 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการที่7นะฮะ นี่นะ องค์นี้ก็ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่ครับ สวยเนี่ยพิมพ์ทรงสวยดีนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับตรงนี้นะครับสำเร็จตรงนี้นะครับ องค์ต่อมานะครับ นี่อันนี้จะเป็น6ชั้นหรือ7น่าจะเป็น7ชั้นนะครับ นี่นะครับมีคาบกุเลยนะครับ เนื้อหาเก่าดีนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นพระหลวงพ่อโตเนื้อดินนะครับ รายการที่9นะครับ นี่จะเป็นของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ นี่นะเอกลักษณ์จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ องค์นี้เอา200 บาทพอนะครับ พระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ นี่ครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดปราสาทนะครับอันนี้จะเรียกว่าสมเด็จราหุลนะครับ นี่นะเป็นสมเด็จแก้กรรมนะครับ สร้างโดยเนื้อ ว่านสบู่เลือดนะครับ ผสมด้วยผงเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับ จะเห็นเม็ดขาวๆนะครับจะเป็นเม็ดเก่าบางขุนพรหมนะ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนี่นะเม็ดขาวๆนี่คือเม็ดบางขุนพรหมนะครับ จะมีไปทั่วนะขาวๆนี่นะครับ นี่นะ นี่นะเต็มเลยนะครับ นี่ครับ พระชุดวัดปราสาทนี่จะผสมผงเก่าวัดบางขุนพรหมค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ แต่สมเด็จนะรูปเหมือนเกจิอาจารย์นะครับ แล้วก็หลวงพ่อทวดนะครับนิยมสุดก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะ พระราหุลนะครับสมเด็จราหุลนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเป็น ทางแก้กรรมนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่900 บาทนะครับองค์นี้นะครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่10นะ900 บาทนะครับในกลุ่มเล่นหากันเป็นพันนะครับ ถ้าภาพไม่มีหักซ่อมนี่ประมาณ พันขึ้นไปนะครับ ประมาณถึงประมาณ 1,500 นะฮะ ถ้าภาพสวยๆนะก็เกือบ 2,000 นะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ